Yo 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 40K, what the fuck?
โยกับสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องริวกาซี่นะครับ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ในการตีบวก Cosmic Rift กันนะครับเพื่อนๆจะตีบวกขึ้นบวก9กันนะครับบวก7ประมาณ7ชิ้นนะครับผม เนี่ยส่วนผมนะครับอ32นะครับ หน้าอ32นะครับมือก็อ32นะครับ เท้าก็อ32นะครับหลังบวก9อ50ประดับอ32แล้วก็แหวนอ32นะครับแล้วก็ส่วนกางเกงก็อ32นะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เสื้ออ72นะครับผม ของเราก็เดี๋ยวจะทำการตีบวกขึ้นบวก9กันให้หมดเลยนะครับ7ชิ้นนี้นะครับ เพราะว่ามีบวก9กับบวก10ไปแล้ว2ชิ้นนะครับ เราก็จะมีรีเจน23ใบแล้วก็ unique rare นะครับผม ไปครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราจะลองดู <coughs> อ๋อหลังตีบวกแล้ว ครับ ขึ้นผมกันเลยบวก9กดไปเลย1คลิก ติดด้วย ดวงดีจัด ใส่ก่อนใส่ก่อน ตีทีละชิ้นแล้วก็ใส่ <laughs> ไปลูก อันเชง การตีบวกนี้อยู่ที่กับดวงจริงๆนะครับ บางคนดวงดีก็คลิกละที ไปครับ วิ่งอันเชง เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเสียงไม่เหมือนกันเพราะว่าผมไม่สบายนะครับคลิปนี้อัดไว้นานแล้ว <laughs> เพิ่งจะมาพากย์เสียงลงใส่ สูตรใครสูตรมันนะครับผมตีบวกปั๊บ ขึ้นไหมขึ้นแล้วบวก9เห็นไหมครับเพื่อนๆมันอยู่ที่ดวงจริงๆนะครับผมการตีบวกหรือว่าการเสี่ยงดวงในการทำอะไรแล้วแต่ละอย่างนะครับผม มาครับไปกันต่อครับผมส่วนเท้าเลยแล้วกัน ปิ้ง อันเชงอ้าวแตกซะงั้น อ้าว เอาอะไรแก้นะรีเจนเหรอ เราค่อยแก้นะครับตีเกงก่อน ฟิง ติดไหมติดไหม ไม่ติดอันเชงอีกแล้ว จะเจ็บหนักหรือเปล่ารอบเนี้ย วนวนวนครับ ให้มันขังให้มันขลัง <coughs> ยังไงยังไง คลิกเดียวนะคลิกเดียวนะปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง บอกแล้ว มันอยู่ที่ดวงครับเพื่อนๆ มือกันต่อครับส่วนมือกันต่อ ฟิง ติดอีกแล้วเห็นไหมคลิกละทีจริงๆเพื่อนๆผมบอก มันอยู่ที่ดวงเราครับ เหลือเท้ากับแหวน เท้าต้องเอา เจนปะหรือแล ทำไมมันออกไม่สวย ได้อ46ตีผิดใบ นี่อไม่ค่อยสวยเลยอ46อหายนะครับเนี่ยอ46ต้องเอาเจนขึ้น ไม่เจนก็ทัดนะครับแต่งอเพิ่มมันอะ ผมก็ไม่รู้นะ ตีตามงบไปก่อน ปึ้งติดอีกแล้วครับแหวน แสดงว่าตีครบแล้วนะเนี่ย7ชิ้นเรา อ๋อเหลือประดับปะเหลือประดับชิ้นเดียว ไปครับ ติดไหม อัน เชง ช่วงนี้ใบเชนไม่ค่อยแพงนะครับใบละ M5 M6 นะครับตอนนั้นนะครับ ไป ติดแล้ว เย่ ครบแล้วครับ คอสมิกบวก9ทั้งตัวนะครับผม บวก10ชิ้นเดียว นี่รีเจนเหลือ11ใบนะครับเพื่อนๆ ใช้แร่ไปใบเดียวนะครับผม อปกตินะครับอันนี้ครับตีแบบอปกตินะครับ แต่เท้าไม่ค่อยสวยครับเพราะอหาย ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆใครอยากลองตีก็หาซื้อใบบวกมาลองตีกันได้นะครับ แล้วแต่ rate ใคร rate มันครับอันนี้ บอกไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าดวงล้วนๆ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมได้ status ขึ้นมาน่าจะ100เท่าไหร่นะครับประมาณนั้นนะครับ สวยไหมเพื่อนคอสมิก สายม่วง <laughs> ส่วนนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
Hit 'em.